กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องพอดี เอฟ ซี จากสกลนครมาหาไอ้พ่ออุดครับพี่น้อง เพิ่นมีของฝากของตอนกันมาฝากอีหยังกันหลายอย่างหลายสิ่งครับพี่น้อง พุ่น พี่น้อง เอฟ ซี ไปเพิ่นเป็นถ้ำ นี่นะครับถ้ำอุด ครับพอยังอุด
โอ้ยเห็นแต่อยู่ในยูทูบเนาะ
<laughs>
เอานั่งนั่งนั่งอยู่นี่เออ
ขอ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ขอขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ครับถ่ายโลด ถ่ายโลดถ่ายโลดไม่เป็นหยังดอก
ครับครับ พอดี เอฟ ซี มาจากสสกลนครครับ
มาจากสกล ค่ะอำเภอบางโคน
นั่งนั่งนี่กัน
มาเยือนถึงถิ่นเลยนะ
มาใส่กันนั่ง เอาเป็นหยัง
นั่งโลดเจ้าน่ะ
หา หาศาสตร์เพิ่นบ่มีศาสตร์บ่ทั้งนั้น
ศาสตร์ไหม
พอท่านมีศาสตร์บ่ทั้งบ้าน
โต๊ะอันนั้นได้ไหม
เอาศาสตร์มาเพิ่นนั่งนะ
ระวังหงายนะ ระวังหงายนะ
โต๊ะโต๊ะบ่ดีครับเดี๋ยวมันเอาศาสตร์ลงมาให้ครับ
ป๋าโต๊ะโต๊ะอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับระวังหงาย
นั่งโลดผมมัน
ครับปุ๊บ
ตามสบายก็ละ
นั่งพี่ก็ได้ครับนั่งพี่ก็ได้
นั่งกี่ก็ได้มั้ง
เออนั่งพี่ก็ได้ครับ
เขาแต่งอัน
พุ่นครับพี่น้อง
โทรศัพท์ให้อยู่ จังว่าซ่า
เอฟ ซี เพิ่นได้โทรศัพท์มาฝากพ่อใหญ่อุด
ยังมาฝากพ่อวุฒิค่ะ โทรศัพท์
ป๊าดได้โทรศัพท์ เฮ็ดเป็นบ่น้อบัดนี้น้อ
เห็นอยู่บ่
น้าพระวุฒิบัน
<laughs> นั่งลงพ่อใหญ่อุด
เติมเงินให้เบิดเรียบร้อยแล้วล่ะเฮ็ดหยังเบิดเรียบร้อยให้เจ้าเฮ็ดเอา
ให้เล่า
สอนเพิ่นเด้
ให้ลูกให้หลานเฮ็ดเอา
เนี่ยเราฮัดเอา
ครับครับ ได้ล่ะเบอร์เจ้ากับเบอร์นี้เด้อนี่ชื่อเอาผมไม่ซื้อผมไว้ละอยู่หั่น
โอ้มีเบอร์โทรศัพท์ไทยยังค่ะพ่อน่ะ
อืม
อิหยังละสองเก้าบ่
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้าครับพี่น้อง
อืมนี่ละสายซาดสายหยังก็อยู่นี่ละนี่
ใกล้เคียงกับเลขพ่ออูดนะคะ
นะ
เลขพ่ออูดหนึ่งสอง
เพิ่นซัดอยู่ไสบัดนี้
นี่ สายซาด
ต้องไปชาร์จ
ใช่ใช่
ชาร์จเวลาชาร์จต้องไปชาร์จอยู่ ในวัดครับ
หาเพิ่น
สี่พัน
อืม
ติดต่อมันจะง่าย
กว่า สี่พันกว่าอันตกแล้วได้สิว่างหาพันนี่ละพ่อ
ป๊าด
โอ้สาธุครับ
กับอันเอาเอาเงินมาให้
สา
ใส่น้ำ
โอ้สาธุครับสาธุนำ เป็นบุญเป็นวาสนาป๊า
โทรพ่ออูดแน่จ้าว่าซะ
ดพี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี
ได้ทั้งเงินได้ทั้งโทรศัพท์พี่น้อง
เอาเอาไว้จะใส่พระพุทธเลย
เห็นเห็นอยู่ในอันอันนั้นนะเห็นเพื่อน
ครับ ครับเงินห้าพัน
อยู่อัน
สาธุครับเงินหาพันบาทครับ
สาธุครับนิสายบุญมาจากสกล
ขี้ขี้ออกแน่โชว์แน่
งวดบ่หันถือกน้ำบ่ค่ะงวดบ่หัน
เงินโชคได้นั่น
มัน
ก็
มีตัวเลขตัวใดเนี่ยเนาะ
ก็
เพิ่นว่าบ่ให้ซื้อเนาะ อันเพิ่นว่าให้ซื้อเจ็ดเก้า
เออเอา
แมนครับแมน
เขาเจ้าก็สิได้หลายอยู่
ผมติดตามเพิ่นมาแต่ว่าอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมติดผมติดตามเพิ่นมานั่นผมจะเห็นเห็นสองงวด แต่ว่าผมก็ซื้อบ่ได้ดอก เพราะว่าหยังว่าที่เขาตัด
เป็น
เขาเต็ม
คันเขาบ่เตรียมก็จะได้หลายอยู่
ครับ มันมาเข้ากับเลขฝันน่ะนะ ผมฝันมาสามงวดก็เข้าเบิดนะ
ครับ
แต่เก้าหาตันก็ก็ซื้อบ่ได้ก็บ่ได้เก็ดหากะตันอีกก็ซื้อบ่ได้อีก
งวดนี้บ่มีตัน
งวดงวดนี้ก็
บอกระบอกไว้เด้อค่ะ
นั่นแหละครับถามเราเลย มาหอดมาหมองมาหอดหมองหอดบอลล่ะ
ค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ชั่วเพิ่นว่า
เอาเอาซั่วๆลูกแม่
เอาซั่วๆรถเปียกล่ะมันสิได้มาหาอีกนะ
บ่บ่มั่นใจปานใด
เอาเบอร์โทรทิมกันไว้ให้กัน
ซั่วๆรถพ่อใหญ่เดี๋ยวสิมาหาอีก
อืมแต่มันซื้อได้บ่ว่าดอก
นี่แหละความเป็นอยู่ของเราครับพี่น้อง
อ่าเห็นเห็นอยู่ใน YouTube นี่ล่ะ
อีกเด้อรอบนี้เด้อ
ครับ
ใส่เป็นอยู่ดอกเนาะโทรศัพท์เนาะบอก
ให้ลูกให้หลานบอกเอา
แจ้งหาเอาเด้อ
คน
ทุกวันที่หกเด้อเติมเงินสองร้อยบาท
พี่น้องนะ
เติมเงินให้ร้านเขาเติมให้วันทุกข้อ
ดีใจน้ำครับดีใจน้
สองร้อยบาท เดือนหนึงสองร้อยบาทผมให้
ใส่กับไผละเงินน่ะบ่มีหมู่
ผมให้เขา
ใส่เป็นบ่ค่ะ
ำถ้าซื้อสีให้วัด
ค่าโทรค่าหยังเดือนหนึ่งสองร้อยบาทพออืมเล่นเน็ตเล่นไลน์ได้เบิดเลย
ฝันละไปงวดนี้
ฝันอยู่บ่บ่มั่นใจคืนนี้คุยกันอยู่
บ่
อ่า
บ่มั่นใจปานใด
ก็สิบ่ตกเก่าน่ะบ่เพิ่นบ่ย้ำบ่เพิ่นบ่มาย้ำบ่
เขาเขียนให้เบิ่งเมื่อคืนมันหนึ่งสี่กับสองสี่มันเป็นเลขสองตัวนะ
โอ้
ก็สงสัยอยู่มันคือบ่ถือกัน
จะเลขจะเลขสามตัวนี่ตัวเก่าบ่พอ
ตัวเก่าอยู่
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดแต่แต่บาดนี้มันมันบ่ถือกันกับมื้อคืนนี้
อืม
ตัวนั้นก็บ่มาย้ำอีก
อืม
เงียบไปเลยนะ
บ่ทันมาย้ำอีก
คันคันมันย้ำให้อยู่ใกล้เยอะ
ครับ
ใกล้ๆมือกันเนาะค่ะ
เวลาย้ำจังโทรไปหาผมมีซื้อผมอยู่น่ะพอบัตรอยู่หั่นน่ะ
คือ พอสมบัติ
เอออยู่หั่นล่ะเมมไว้ให้ล่ะ
จึงโทรบอกเพิ่น
อืม
อืม
โทรบอกก็ได้
เดี๋ยวคอมเมนต์
หาอยากให้มาอีก
หาอีก
มันบ่เข้ากันเนาะกับเลขผมเนาะ
พ่อได้เท่าตัวใดซั่น
เลขเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
อืม
เจ็ดสี่นะครับผม
แต่ต่องวดมันเลขออกกับฟันโลด
เอฟ ซี เพิ่นได้มาเจ็ดสี่ครับพี่น้อง
ฟันตัวเดียวเลยเจ็ดสี่สี่เจ็ดโลดเลขสามตัวกับเจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่
มันบ่เข้ากันเลย
มันมันบ่เข้ากัน
เออนี่
เขาแต่เลขสี่
คือคือบ่มั่นใจอะนะ
อ่าอ่า
มั่นใจ
ใกล้อยู่เจ็ดสองก็ใกล้อยู่
เฮ็ดคักๆต้องโทรบอกเพิ่นอีกท่านหนึง
จังหวะอีกเนาะ
มักซื้อเลขผมก็ได้เบิด
มัก
ทีละเจ็ดแปดหมื่นทีละแสน
ได้ได้หลายปานไหนครับ
โอ้ยได้สองแสน
ป้าดได้สองแสนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
คันเขาบ่ให้ซื้อเอาคืน
ครับ
ผมซื้อไว้แต่ก่อนเพิ่นบอกเลขผมเลขแปดห้าเนี่ยผมซื้อนะ
ครับ
ก่อนเพิ่นสิบอกเลขอีก
ซื้อไว้
เพิ่นมาบอก
งวดก่อนน่ะ
ตอนจ่อๆวันที่ยี่สิบตอนใด
แต่ว่าเขามาคืน
ยี่สิบแปด
ครับ
ยี่สิบแปดผมมาซื้อไว้ตั้งแต่พุ่นล่ะแต่ก่อนพุ่นอีกนะเลขฝัน
มันไปเข้ากัน
มันลงมาเข้ากันก็เลยสัญญาเจากของว่าถ้าเลขพระอุดเข้าสิไปเรียนน้ำเพิ่น
ครับ
ก็เลยได้มาหั่นนะ
มันได้เว้า
มันได้เว้าก็เลยมานะได้บ่ได้ก็ได้มา
ครับผม
เออก็เลยได้มานะเพิ่น
เจ็ดเก้าเนาะจ้างมันสีม่วน
บ่ได้เขาให้เครื่องเดียวผมก็ซื้อไว้ห้าร้อยตัวนึงเครื่องเดียวก็เอาว่าสันห้าร้อยตัวเจ็ดเก้านะครับ บนล่างไว้ห้าร้อยตัวผมหลายหมื่นอยู่ บ่ออกเลยเออเอาถุงให้เพิ่นนะ
เดี๋ยวให้พระอุดเพิ่นนั่งเอาคักก่อน
อ่าจังว่าดอกเนาะนั่นดอกว่าได้ยินข่าวว่าโทรศัพท์เพิ่นห้าง
ครับแม่นครับแม่น
เออก็เลยก็เลยพากันแวะซื้อ
แบตมันเบิดบ่บ่ได้ตก
มันห่างเลยล่ะ
บ่ได้
โอ้ย
ฮะโทรศัพท์มาเฮาก็เครื่องดับแล้วของเราน่ะ
เก่าแห้งแล้วค่ะ
อืมก็ยาหน่อยเลยตัวใหม่แล้ว
เปลี่ยน ทำไม
บุญบุญหลายแล้ว เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาให้ใหม่แล้วครับ
มีคืนอยู่ดอก สี่จี อยู่
หา
ที่จีอยู่ดอกมีคืนอยู่ดอก
งามงามกว่าของพ่อไหวบุตรน่ะ
มวยงามกว่าแล้ว
ก็แล้วอันนี้ก็พอดีใส่อันนี้
ครับ
ผู้เฒ่าใส่
รถตายเลยบ่ได้ออกไปมื้อนี้
เออได้จังหวะพอดีเลยเนาะรถกระต่ายท่าพอดีเลย
โอ้
ไปท่าสีให้วัด
ค่ะที่ได้เห็นเนาะ
เออครับ
ไปท่าสีกำแพงวัด
อืม
ไปซุมื้อไปโดนแล้ว
อืม
พอดีก็
ทะเบียนรถอีหยังหาที่บ่มอไซค์ก็ห่างห่าง
สิแม่นเพิ่นบ่ให้ไปล่ะเพิ่นว่าถ่าดูสิมีคนมาหานั่นล่ะเพิ่นเลยบอกให้ถ่าเพิ่นว่า
ค่ะ
เอารถ
ตายอยู่เครื่องห้างมันจูงยางมากมื้อคืน
กลับกลับเพิ่นว่าเนาะ
ไปแล้วตายอยู่กลางทาง
เออ
โอ้เอาเป็นบุญที่ได้มาพอกันเนาะ
ครับ
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่ได้เห็นกันง่ายๆเด้อคน
แม่นแม่น
เมื่อนั้น
โทรโทรหากันเอาซ้ำพี่ซ้ำน้องกันเนาะหากัน
ค้าขายบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเด้
เดี๋ยวสิติดต่อเบิกทรัพย์เพิ่นดอก
ครับ
สิมาหา
อันของ
มันได้มาแล้วเนาะ
ที่น่ะประจำ
ครับ
ยูทูบนั่น
ครับ
มันเป็นช่วงนั้นบ่พอเนาะไปเกี่ยว
คลิปได้ออกมาเห็นเบิด
โอเห็นเบิร์ด
อ่าเพราะว่าติดตามประจำบ่ค่อยเห็นหน้าดอกหาก็เห็นมื้อ
มันมาเห็นแท้ๆแล้วมื้อนี้ว่าติ
มา
เห็นแต่อันนั้นเพิ่นให้อันรูปไปอันนั้นอันนี้เนาะหลายอย่าง
นี่แหละครับบ้าน
บ้านเนี่ยของแท้ละบ้าน
เอาคักๆเดี๋ยวสิไปเฮ็ดเฮือนให้
เออ
อืมมันบ่ยาก
บอกเจ้าที่เพิ่น
คันบุญข้ามกันก็
เออบุญค้ำกันนะได้การเลยล่ะ
เพิ่นก็ว่าอยากตั้งศาลนี่แหละพออุด
เออบ่ยากดอกเอางวดนี่ล่ะ
อยากตั้งศาลอยู่แม่นบ่
อ๋ออัน
ได้
ตั้งอยู่ก็บ่รีบ
ครับบ่รีบดอก
มันมีย่ำใดคนละ
ให้มันได้ก่อนเนาะ
พ่อเห็นอันผีบ่ย่างออกจากใต้ทุนบ้านบ่พ่อสิอยากตั้ง
มันมันมีศพอยู่นี่สี่ศพอยู่ใต้
ใต้ตารางบ้าน
มันเป็นภาษาเก่านะ
อืม
บ่
เออ
เพิ่นก็ให้เพิ่น
ผีโหลดแม่นบ่
ไก่เพิ่นอยู่นี่แล้วเฮาก็เฮ็ดใหม่ตัว
แม่นครับ
อืม
ก็ได้อยู่
เออ เอาอยู่นี่ล่ะเอาเฮือนก็มอบให้อยู่น่ะว่าสันศาลหลังใหญ่เลยนี่
เออ
เออเฮาก็ไปออกไปอยู่รอบปากข้างพุ่นล่ะบัด
ผมว่ามันได้จักเก้างวดสิบงวดเด้อเฮ็ด YouTube เขาก็ได้สองงวดจังดอก
บ่
ครับ
เขาก็ออกยูทูบสองงวด
เขาก็ออก YouTube สองงวด ตะกี้ตะกี้ในเลขเขามาเอาอยู่น้ำเหล้า
อ้อ
เลขมาเอาอยู่นี่แล้วบัดนี้เขาผมผัดบ้านออกจากนี่ไปห่างนี่ไปหากิโลบัดนี้ก็เลยสืบสาวแล้วเรื่องว่าเลขเนี่ยเอามาจากพญายนี้เพราะบัดนี้ผู้ถือกระเซไปเซไปจังซี่นะผู้ถือหน่อยถือหลายเขาก็บ่ได้มาสนใจเราจังซี่นะครับก็เลยห่วยไปหาพญายอุดกันนะก็เลยได้มาออก YouTube นี่แหละช่วงจะมาเดี๋ยวสอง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 งวดนี่แหละครับ
เออสองงวดแม่นอยู่ผมเห็นสองงวดแล้ว
อืมอืม
คือหนักก็นานี่ก็เข้าตลอด
เข้าตลอดครับ
งวดเจ้าว่าออกเก้าห้าศูนย์ผมก็ฟันเก้าห้าศูนย์เป็นตัวเด้น่ะ
ครับ
มันซื้อบ่ได้โอ้ยตายว่าซั่น
ซื้อไปแล้วฮอดมื้อเลขออกเขาก็โทรมาคืน
โทรมาคืนนึงเนาะ
ซื้อหกแสนเขาก็โทรมาคืน
อืม
เก้าห้า
เจอของแท้
เจอของแท้ครับ
ให้ได้อีกเด้อตัวที่ตัวห้างเอ้ยมันได้มาเฮ็ดเฮือนให้เราอยากได้เฮือนใหม่
มันมีฟืนมีไฟหรอครับทีนี้เรื่องนี้แล้วก็ใส่ตะเกียง
ใช่มันก็ข้าวเดี๋ยวมันก็ฮอดแล้ว
มันย่ามเนี่ยก็ไปหาชาติเอาอยู่น้ำวัดน้ำว่าจังซี่นะ
แต่ว่าสิได้นั่งได้คืออยากติดแสงโซลาร์เซลล์ให้เราหั่นล่ะแสงโซลาร์เซลล์ขึ้นใส่นี่ก็มันก็ฮอดอยู่
ครับ
พอได้ใส่ชาร์จแบตชาร์จหยังพอได้เบิ่งยามมื้อแลงขึ้น
ไม่ไม่อย่าเล่นอย่าเล่น
ราคาหมูเราออกมาหาก็สิได้เปิดไฟให้เบิ่งหน้าเบิ่งตากันนะ ใส่ตะเกียงเบิ่ง
เพิ่นก็ออกมาประจำอยู่บ่ละหมู่นั่น
มาประจ
ก็บ่ถามเพิ่นว่าคักแน่เนาะ
เอาคักๆแต่แน่
ไม่เอาคักๆเด้พี่น้องมาแต่สะกดมาเล่นน้ำว่าซั่นมื้อแลงเด้อ
สิได้เลี้ยงง่ายกันนี่ดอกค่ะออกคักๆเด้อ
นั่นล่ะ
จะได้เลี้ยงผี
คันมื้อเลี้ยงไงจังโทรไปบอกผมเดี๋ยวผมก็สิมานำ
อ่า
จักจักอีกจักมื้อก็พอ
พอดีเราจะได้ไม่ต้องวังเวงมีหลายๆคน
ครับครับ
หลายคนเนาะ
อันนี้อยู่สามสี่คนขอรอขอรอเนาะคนลูกยามยามไปได้กัน
โอ้ยไปย่านหยังเพิ่นก็คือตู่นี่แหละเนาะ
จะลองลูก
มาหวนเป็นเหล้ามากไปได้กันได
เนาะ
โอ้หมาหอนดีดีอ้อมทีเลยบานนี้เสียงอีหยังโดดน้ำงาใหม่น่ะ
ำมาจอกมาเล่นอยู่นี่แล้วมาเกิดนี่มัน
คล้ายๆนกอ่ะมันก็เป็นระยะ
เพื่อนก็มาจอกมาสี่หาตัวว่าซั่น
บอก
มาเล่นน้ำเหล้าอยู่
โอ้หมู่เพิ่นละ
หมู่เรา
หมูแล้วเหรอครับ
สัญญาณขาดแน่เลย
มีหลายอยู่บ่ครับ
มันเป็น
สัญญาณ
สัญญาณอยู่นี่บ่ใครมีครับ มันอับแต่ว่าไล่สดเนี่ยมันเป็นไล่ๆสัญญาณขาด
สัญญาณขาด ของพอไว้มีบ่
ชัดอยู่เด้อล่ะ
บ่บ่ได้ไล่สดบ่ไล บ่ไล่ลงคลิป
ไล่สดบ่ค่อยได้
ชัดอยู่เด้อล่ะผมเบิ่ง
จัดอยู่บ่ปานใดถ้าคนเดียวก็หาย
คันเฮาอัดวิดีโอนะ
ครับ
ค่ะ เนี่ยขาดแล้วสัญญาณบ่มี
รอก่อน
กำลังไล่สดสัญญาณบ่มี
เลยบ่ได้ไล่สดเลยตัดคลิปออก
โอ้ยสัญญาณบ่มีเด้อค่ะ เอฟ ซี เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้ย่างหากัน
รอกันเข้าโรงเรียนเลย
ให้แอดมินย่างหากันเด้อ
เดี๋ยวหาคืน
เว้าเป็น
ถ้าเราเว้าเป็น
แล้วกดวะ
หลานหลานสาว
ครับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ